มึงมาช่วยกูก่อนได้ไอคนที่เขาถามเซิร์ฟแล้วไม่ลงเนี่ยฮะ
พี่โบมั้ง
ลงอยู่พี่เกิดแล้วเนี่ย
มึงดูกูโดนลุม3ตัวเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่หน้ากูเนี่ย
พี่ชอบลงไม่เรียกใครเลย
เดี๋ยวนึงขอตั้งสติแป๊บ
เล่นอย่างนี้ไปเล่น
โอ้ยพี่ก๊อตรถเนี่ยเหรอพี่
เลย
ตายหนึ่ง
มีรถด้วยเนี่ย จอดอยู่ไหน
จะตายกูจะตาย
พี่ก๊อตมันมีรถเหรอพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว มึงจอแจ๊ขอร้องตอนนี้กำลังอยู่ในสมรภูมิ
ผมมันก็ไม่ได้มากูตายหาแน่เลย
ตายสองไอ้สัตว์มาเด้ ยาหมดไอ้สัตว์ใจเย็น ตายสามมาเด้วู้
รถฟันขึ้นไหม
กูโดนลุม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  ตายสี่ไปเด้หนู เอ้าตายห้าไอ้หนูยังไงยังไงไอ้สัตว์ อันนึงยาหมดเพื่อนใจเย็นนะเพื่อน
แล้วก็แตกอ่ะ
มันตายห้าแล้วช่วยหน่อย
แลนหนึ่งเข้าไม่ได้พี่ไอ้ติดจุดเกิดเนี่ย
กูยิงไปห้าแล้ว โอ้โหดูเพื่อนเด้
มันก็ไม่เกิดของ
จะร้องไห้เฮีย ไวเลยขอร้อง
เฮ้ยเว้ยดิ
เออเมฆมึงด่ามันเนี่ย
เอ้ย
ไว้ขอความช่วยเหลือเพราะกูให้ช่วยไม่มาสัตว์
ต้องไวไม่ใช่พีบีเนี่ย มันแมปใหญ่ต้องไวต้องได้ เนี่ยไม่เร็วแม่งดาวของร้านเลยมึงอ่ะ
ยิงไปสี่ห้าตัวเนี่ยสัตว์ เฮีย
ต้องปรับเมาส์แป๊บนึงเมาส์
มันเหลือคนเดียวในบ้านตอนเนี้ยที่เหลือตายห่าหมดแล้ว <laughs> มันก็มาเอากูแล้วด้วย พอเพื่อนมันบอกว่าเฮ้ยมันดูดของแล้วมันบอกเพื่อนมันงี้ มันดูดของกู
ไอ้เหี้ยอะไรมันของยิงมันดี
เสียงไม่ค่อยเลย
อ้าวตายตายไอสัตว์มาดูดของกูล่วงเดี๋ยวเฮีย
วัด
ว่า
เฮ้ยเหี้ยมันดูของยิงมันเด ใส่หมดเลย
กูนั่นแหละไอสัตว์พูด
ไม่ใช่
พี่ก๊อตไอ้ โอ้ยเชี่ยมึงเคาะคมไปแล้วสัตว์สี่นัดมึงยามไม่กดเลย
พี่ก็ไม่คมหรอกแค่ห้าตัวรวดอะน้องเบาๆ
ไอซีแม็กหมดเว้ย
โยฮันนี่เคาะว่ะ
แสบไหมล่ะเกิดตำรวจแล้ว
อิ่มละอิ่มละ
ดีแล้วเหรอ
มันจะดิดดูให้เดือดให้คุ้มก่อน
เออ
อิ่มละอิ่มละ
ถ้าพี่ดิสบอกผมด้วยเดี๋ยวผมรอเซิร์ฟหน้า
เออใช่
เกือบตาย
ตกลงไงให้ผมเข้าไปช่วยไหมเนี่ย
มาเก็บของที่เหลือไปยิงเรียบร้อยเก็บเสร็จเรียบร้อยกำลังจะดิดละ
เช้าหรือค่ำ
เช้า
เช้าฟาดปักพัก
ไปแล้ว <coughs> ดิดแล้ว